สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเที่ยวมัลดีฟกันนะคะ ที่นี่เป็นเซ็นทาราแกรนด์มัลดีฟรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ เราดำเนิน มาเที่ยวตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนา และวันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณรอบๆกัน ตรงนี้เป็น The Club นะคะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย นี่เป็นทางเดินที่เชื่อมต่อไปยังที่ต่างๆ ทำไมถึงเลือกมามัลดีฟ มีคนถามทำไมไม่ไปยุโรป อันนี้เป็นความฝันที่อยากมาตั้งนานเลยค่ะ ตอนนั้นสมัย ยังเรียนอยู่ตอนเป็นเด็กก็รู้สึกว่าที่นี่ดูสวยดีเนาะ แล้วทำไม บ้านเราก็มีทะเลสวยขนาดนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าสวยมาก เพราะจริงๆอยู่เกาะลีเป๊ะก็สวยอยู่แล้ว มันเป็นความใฝ่ฝันเนาะ เราทุกคนก็มีความฝัน ว่าวันหนึ่งถ้าเรา สามารถมาได้ก็จะมานะคะ ตอนนี้แต่งงานลูกสองแล้ว ก็ยังอยากจะมา ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ นี่เป็นทางเดินนะคะ ที่จะพาไปสู่ reception บรรยากาศข้างในมีต้นไม้ร่มรื่นมาก ที่นี่ก็จะเป็นเกาะเกาะหนึ่ง ที่มีเฉพาะประชากรของเซ็นทาร่า บริเวณตรงกลางของเกาะก็จะมี บ้านของพนักงาน ที่นี่มีคลินิกด้วยนะคะ มีคุณหมอประจำอยู่1คน ไม่แน่ใจว่าจ้างเท่าไหร่ เพราะตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่า ถ้าเกิดมีคนไข้ฉุกเฉินจะทำยังไงบ้าง โอเค เราออกสู่ทะเลมัลดีฟแล้วนะคะ จุดไกลๆนี่คือส่วนของ reception นะคะ ที่มีสัญลักษณ์ตัว C อยู่ข้างหน้า เรากำลังจะพาไปเดิน ไปที่ reception นะคะ ส่วนห้องทางด้านนี้จะเป็นห้อง pool villa นะคะ Sunset Pool Villa เป็นวิว พาโนรามา แต่เราไม่ได้พักตรงนี้นะคะ เราพักห้อง Deluxe Water Villa ค่ะ แพงค่ะ ไม่ไหว แค่นี้ก็เก็บตังค์กันมาตั้ง10กว่าปีนะคะ กว่าจะได้มา เห็นไหมคะ น้ำใสมาก นี่ห้องเราอยู่ฝั่งนู้น ห้องเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไกลๆไหมคะ นี่ บรรยากาศก่อนสวยมาก นี่ วันนี้ยังมีแขกเดินทางกลับกันเยอะ ที่นี่กลับได้โดย seaplane แล้วก็มีสปีดโบ๊ทนะคะ แล้ว พูดอังกฤษไม่ต้องเก่งก็มาได้นะคะ ตอนแรกก็แอบกลัวๆ แต่พอมาแล้วก็ ชินค่ะ ภาษามือบ้าง ภาษากายบ้าง ภาษาใจบ้าง โอเค ตรงนี้จะเป็นส่วน reception นะคะ สามีนั่งรออยู่ตรงโน้น รอ seaplane มา seaplane เราจะมา 15:40 น. เช็คเอาท์เที่ยงรอกันไปเลยนะคะ เพราะเราบินศรีลังกาแอร์ไลน์แล้วก็ต้องรอ seaplane อีก ส่วนห้องอาหารนะคะ ที่นี่ก็จะมี aqua bar นะคะ ตรงนี้จะเป็นบาร์จนถึงเที่ยงคืน ดื่มอะไรก็ได้ถ้าเป็นซื้อแพ็กเกจ All Inclusive นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นอัสรีแมร์พวกนี้จะเป็นอาหารอเมริกันนะคะตอนเย็นๆที่ซีฟู้ดบรรยากาศที่ห้องอาหารตรงนี้เรามานั่งทุกคืนตอนเย็นเลย เพราะว่าบรรยากาศดีมาก มีปลาให้ดูนะคะ นี่คือทางเข้าส่วนของรีสอร์ทไหนสามีฉันอยู่ไหนเนี่ย ดูไกลๆเห็นเท้าไหมคะ อยู่ไกลๆเลย อันนี้ reception นี่ให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ห้องถ้าจำไม่ผิดจะเป็นห้อง Ocean Water Villa นะคะ อันนี้ไทยลงมาจาก Sunset นี่วิวด้านนี้สวยมาก วิวด้านนี้ถ่ายรูปเยอะมาก จนสามีขาลากแล้วค่ะตอนนี้โอเคนี่เราจะพาไปต่อนะคะ ร้อนเราก็ไม่กลัวค่ะ เพราะเราดำอยู่แล้ว เรามาจากเมืองร้อนจะกลัวอะไรกับความร้อน นี่ อันนี้คือห้อง Sunset Ocean Pool Villa and Ocean Water Villa โอเค Let's go. ที่เกาะหลีเป๊ะน้ำก็ใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแฟนบอกว่าที่นี่จะใสกว่า อันนี้หน้าที่เรามาเป็นหน้าโลนะคะ เขาบอกว่าหน้าไฮจะใสกว่านี้อีกแต่ราคาห้องก็จะแพงกว่านี้อีกนะคะ เรามา3วันแรก4วันแรก3วันแรกนี่ก็บรรยากาศดีนะคะ ไม่ค่อยมีคลื่น แต่เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาคลื่นเยอะมาก แต่ก็ยังดำน้ำได้นะคะ ถึงว่ายน้ำไม่เป็นก็มาได้ค่ะ พาบอดี้การ์ดมาด้วยโอเค นี่ให้ดูห้องฝั่งนี้นะคะ สวยไหม ครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่ชอบทะเลที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่แนะนำนะคะ จริงๆที่มัลดีฟส์เนี่ยรีสอร์ทจะเยอะมาก เราสามารถเลือกได้ ตามระดับดาวที่เราอยากจะ ตามระดับดาวระดับเงินนะคะที่เราอยากจะผ่อนพอจะจ่ายไหว น้ำใสไหมคะ มีบันไดให้ลงไปเล่นน้ำด้วย น้ำใสมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปทางด้าน reception นี่ รอ seaplane มาไม่รู้จะทำอะไร เราไปเรื่อยๆ ขามาเราเลือกสายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์นะคะ พอดีตอนนั้นโปรโมชั่นของบางกอกแอร์เวย์ไม่มีนะคะ ราคาตั๋วต่างกันเกือบหมื่นต่อคน ก็เลยต้องเลือกศรีลังกาแอร์ไลน์ แล้วก็อีกอย่างเป็นครั้งแรกที่เรามามาลดีฟเนี่ย พอเรารู้ว่าต่อเครื่องลงโคลัมโบก็ คือปกติไม่ค่อยได้ไปไหนไกลๆต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าภาระเยอะ ลูกก็ต้องดูแลที่บ้านอีกงานก็เยอะ ก็เลยลองต่อเครื่องก็ได้ลงโคลัมโบดูซิว่าประเทศเขาเป็นยังไงบ้าง เดินทาง 9:10 น.นั่งเครื่องประมาณสัก 3 ชั่วโมงกว่าๆ 4 ชั่วโมงก็ถึงโคลัมโบ โคลัมโบก็รอต่อเครื่องประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง ไปนั่งรอในสนามบินนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำ ร้านอาหารที่รู้จักก็มีพิซซ่ากับไม่แน่ใจอันหนึ่งแมคโดนัลด์เปล่าคะ แต่ว่าแพงมาก น้ำเปล่า $1 กินน้ำเปล่าค่ะ ไม่กินอย่างอื่นเลย แล้วก็นั่งเครื่องต่อมาลงมาเล ลงมาเลเสร็จประมาณเกือบจะสัก 4 โมงกว่าแล้ว ประมาณ 4 โมงอะค่ะ ก็นั่งต่อมานั่งรอ seaplane ประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะ กว่าจะได้ออกกว่าจะมาถึงเซ็นทาราก็ 6 โมงเย็นแล้วค่ำพอดีเลยค่ะวันนั้น ก็มากินข้าวเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะวันแรก แต่สำหรับใครที่อยากบินตรงก็บางกอกแอร์เวย์ก็เกือบ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงเร็วกว่าหน่อย แต่ว่าขากลับอาจจะเสียเวลาตรงที่ว่าต้องกลับเช้า เพราะว่า flight ของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยจะออกประมาณเที่ยง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยก็ต้อง check out เร็ว ไม่ได้กินข้าวเที่ยง แล้วก็ไม่ได้มานั่งรอดูชมวิวเหมือนวันนี้ค่ะ มีเวลาว่างเราก็แบบมาเดินชมวิวไปอีก ให้คุ้มค่ากับที่มา แต่กว่าจะได้กลับก็ค่ำเหมือนกัน เพราะว่าในขากลับก็ต้องไปรอ seaplane รอขึ้นเครื่องไปมาเลรอต่อไปโคลัมโบ ถึงไทย 6 โมงเช้าพอดีเลยค่ะ แล้วก็ไปรอต่อขึ้นเครื่องกลับใต้อีก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ยังไหว อายุยังไม่เยอะ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ วันนี้เปลี่ยนอาชีพ ก็ดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกสมองไม่หนักดีค่ะ กลับไปค่อยว่ากันใหม่อาชีพเดิม ค่ะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ บรรยากาศ อีกครั้งหนึ่ง